ก็สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่หนองลีอีกแล้วมื้อนี้ก็บ่าวไก่ก็สิได้เดินทางไป หาสาวฝนหรือไปหาสาวฝนนั่นแหละอยู่บ้าน บ้านเพิ่นก็อยู่บนโคกบนโคกป่าวายเนาะ นี่ก็เป็นเส้นทางใหม่ลัดใหม่ มาทางป่าทางดงเลยก็มีแต่ขี้ฝุ่น ควันกุ้มๆอ่า อันสิเด้เส้นทางพุ่นคือมาแต่ บ้านตะข้อเนาะบ้านตะข้อตะขามขึ้นมาเทิงนี่เนาะ ตอนนี้ยังพันลงตอนนี้พันลงเนาะอันนี้จะขึ้นขึ้นไปพี่พี่เด้อโอ้ เส้นทางทางลัดเพราะว่า ขัวหักเนาะเพิ่นว่าขัวอันท่าฮาวหัก ยังบ่ได้ซ่อมแปลงเลยก็เลย มาทางนี้บ่เคยมาจักเทื่อบ่ฮู้สิเป็นจั่งใด บ่ฮู้สิเป็นจั่งใดจักไปถูกหรือไปบ่ถูกก็ยังบ่ฮู้ <laughs> สิถ่ายไว้เก็บไว้เบิ่งสำหรับตัวเองหั้นดอก หรือว่า ทางก็ตาม ทางรถเพิ่นมาแล้วเนาะรถก็บ่ค่อยเที่ยวปานใดเดี๋ยวนี้ยัง เดี๋ยวนี้ก็ยังประมาณแปดโมงหรือว่าเก้าโมงแหละเนาะสิประมาณนี้นี่ก็สิมาถ่าย โอ้ ยังบ่ฮู้สิเป็นจั่งใดเนาะ สำหรับคลิปการเดินทางครั้งนี้นะมีแต่ป่า คน กลายไปกันมากระเบิ่งมันเฮ็ดหยังเนาะบักอันนี้จับกล้องมาถ่าย ไปนี่ก็รถห้างเฮานี่แหละเนาะนี่ รถห้างเฮานี่แหละจะไปฮอดไส เนาะ ทางเส้นนี้คือไปหาขึ้นทางเลขสิบสามใต้ทางเลขสิบสาม เป็นทางลัดเป็นเส้นทางใหม่ ฝุ่นอาจสิหลายหน่อยหนึ่งผมเป็นลายหน่อยหนึ่งแกนลายนี่แหละเนาะ เดี๋ยว สิถ่ายบรรยากาศแถวข้างทางก็ถ่ายได้ก็สิถ่ายเนาะ ถ้าถ่ายบ่ได้ก็ไปพบพ้อกันที่ตอนพุ่นแหละเส้นทางดำเลย โอเคบ๊ายบายไปกันเลยเนาะ เป็นสัญญาณในตรงนาเนาะ อันนี้ก็เป็นเอ่อ การท้าทายอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าบ่เคยมาเด็กๆอ่าไปใช้กันตัวแหละเนาะบ่รู้จักกระทาบเนาะทางอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ย ยาก โอ้ ชายลายอหลี อืมไปตามห้อยรถเนี่ย เนาะทางก็สิประมาณนี้ โอ้ อันนี้บ่แม่นเด้ออันนี้สิบ่แม่น ประมาณทางนี้แหละ มันค่อยไปเรื่อยๆเนาะอ่าสำหรับ โอ้ เติมลมค่อนข้างแข็งแล้วนี่ อ่าเกิดขัด เส้นเส้นใต้สะบัดบนฝั่งไว้เลย นี่แหละสวนยาง สวนยางหลายท่านี้ มาสิลงเหนือ มันตอนนี้มันได้กี่ ทางหลัด ไปลง แต่โรงงานน้ำตาล ตัดมาจากก็น้ำขาว ขาวใส่โรงงานทำ ตัดไปเลย เอาเว้ยยอด อ่ะที่พูดเมื่อกี้ รถมาคันใดก็ มีแต่แล่นไวๆอยู่เลย เพราะว่า ทางไปไปนะ เอานี่ก็มาฮอดพี่เลยเนาะ บ่ฮู้ว่าจักอ่า เป็นหยังเนาะอันนี้บ่รู้จักคือสิเป็นตลาดมีตลาดหยังเนาะเครื่องซักษา อ่านั่นก็สิเป็นคือสิแม่นทางดำคือสิฮอดทางดำเลยเนาะ มีเห็นเห็นรถแล่นวืดวัดวืดวัดอยู่เนาะเนาะ อันนี้คือทางที่บ่ไกลมา มาทางทาง แหละคือว่าทางลัดขึ้นมานี่ มาโรงงานน้ำตาลโรงงานน้ำตาลก็อยู่ทางนี้จ้ะ มั่วมั่วว่ามั่วคือสิแม่นบ่มีน้ำเสียไหลออกมา ไปต่อเลย ฮอดไสฮอดไส แหละไปบนเห็นรถแล่นวืดวัดวืดวัดพุ่นแหละ เอา ไป ตามแว่ไป ไป คือพูดทางนี้ คือว่าโอ้ยมากินข้าวเทื่อหนึ่งแล้วไปทางนี้ แม่นบ่วะ กูเคยมากินข้าวเทื่อหนึ่งแล้ว เลี้ยวเลี้ยวขวานี่นะที่นะ ก็เขาปั๊มเนาะ มาสะดุดนี่เนาะ โอ้บริษัทน้ำตาลจำกัด บ้านแก้งแห่โอ้ มาฮอดนี่เนาะแหม มาสรุปในนี้ ไปเอาตามลงนี่ไปบ่ แม่นบ่มาถึงบ่ ผ่านงงก็ได้บาดนี้ เอาได้คือจะผิดก็ไปเบิ่งนะเห็นคนก็สิถามเบิ่ง นะคือว่ามาฮอดพี่แล้ว มาถึงอยู่มาถึงทางดำอยู่ บ่หวยอ้าว อ๋อ ยาวอีก นะทีนี้กลับมาฮอด <coughs> บ่ค่อย <coughs> มาฮอดนาทรายเนาะบ้านนาทราย ยังบ่เห็นทางทางเว นาทรายเนาะ คือสิยังไกลแต่ว่าฮอดเขตนั่นน่ะ บ้านนาทราย ไปเรื่อยๆ เซโน คือสิยังไกลเออแหละ อ่า คือสิฮอดแล้วเนาะ นี่เนาะที่มีต้นอ่าทำสารอยู่นี่ ทางแวงนาทราย ลงไปทางนี้ตะเกาเที่ยวเส้นนี้ไปว่าหัวหักถูกป่ะ ก็ฮอดหากสิฮอดนี่นะ นี่ก็ เริ่มเข้าสู่เซเซโนแล้วบัด เอานี่ก็ได้ ได้ก็เดินทางมาฮอดนี่ทางเข้าบ้านเนาะบ้านยางเนาะ ใช้เวลาเดินทางก็พอสมควรเติบเนาะ ทางบ่ค่อยดี ไปเลยเนาะ ไปนี่แหละทางเว ทางเวเข้าบ้านบ้านอัน บ้านสะพนบ้านโคก อ่าบ้านโคกน้อยเนาะ ที่ เข้าทางบ้านต้นยางนี่ล่ะ เป็นมันเดฟแต่ เป็นวงเป็นวง เพิ่นก็เกี่ยวข้าวแล้วบ่ได้ แล้วเหิงแล้วเนาะ โอ้ยหลุดมาเลย อัน บ้านเพิ่นน่ะเนาะฮอดนาโทรแกล้งเพิ่นว่าน้ำมันเบิดอยู่ กลางทางแคมป่าเดี๋ยวสิตั้งกล้องถ่ายโทรแกล้งเพิ่นเนาะ เพิ่นสิเพิ่นสิว่าแนวใด เพิ่นสิเฮ็ดแนวใดเนาะไปเบิ่งลุ้นนำกันเพิ่นสิเป็นแนวใดท่าทางเพิ่น นี่ก็บ่ไกลก็ ต่อบ่ไกลก็ยังบ่บ่เคยแกล้งเพิ่นแบบนี้จักเทื่อ บ่เคย ได้สิมาลองเบิ่งเพิ่นสิเป็นแนวใด เดี๋ยวสิเอาขาตั้งกล้องอีก ตัวหนึ่งก่อน ตั้งกล้องถ่าย เออสิใส่อีกเครื่องหนึ่งโทรเนาะ ใส่อีกเครื่องหนึ่งโทร นี่นี่นี่ ตั้งถ่ายก่อน เราสิมาเริ่มโทรกันเลยเนาะ นี่เนาะ บ่เห็นดอก อีซี่พี่ มันมืด ตอนแสงได้สิเริ่มโทรจากโทรธรรมดาก่อน เฮ็ดติดแล้ว ติดแล้วยังมีผู้หับ
เออ
ฮัลโหลเฮ้ย ปาโต
เออ
สวยขนาดยังบ่ทันมาฮอดซ้ำรถน้ำมันเบิดอยู่กลางทางจักเห็นอะไรมันมีห้านค้าซ้ำ เอาสัญญาณบ่มี สัญญาณบ่มีจ้อย สัญญาณบ่มีสัญญาณเจ้าว่าบ่มีนะ
มันเป็นหยัง เออมันเป็นหยัง
โอ้น้ำมันเบิดกลางทางแล้ววันนี้
เป็นอะไร
น้ำมันเบิดกลางทางแล้วเห็นอะไรวันนี้ วางซ้ำ โทรมาโทรมา โทรกล้องมัน
มันบ่มีสัญญาณเป็นอะไรอยู่ไส
โอ้อยู่กลางป่าไปแล้วพี่น้ำมันเบิดเห็นอะไรสับวันนี้ฮะ
อ้าวย่าเจ้าแล้วเจ้าบ่รอบคอบเองเจ้าจักอยู่รถเจ้าห้างเจ้าหาบ่สนใจหลาย
ตี ป้าให้มาเอาคนแม่สับวันนี้ฮะ
อยู่ไส อ้าวเห็นไหนย่าเจ้าแล้ว
โอ้
แถวทางหันแล้ว
ยบานเมื่อบ่ได้บานนี้ อืม บ่รอบคอบบ่รอบคอบแล้วเห็นน้ำมันเบิดมันหัวเนาะมันหัวออกในทรายมันเป็นเบิด ได้บาน
เห็นบ่ตากระจูเงา
<laughs> ไปจูงเอาฟ้า
อยู่
ไอ้บอยมาลัดเอานะแม่ลัดเติมให้นะแม่บัดนี้ฮะอยู่แต่ป้าผู้ใด
ป้า ป้าไป
เละป่าอันใกล้จะฮอดโรงงานน้ำตาลพุ่นแล้วบัดนี้ฮะจักทางเหตุเลยโทรมาหาเจ้า จ้าเด้อสนอกว่า
น่าจะสามเลยว่าจะยากนะ
เฮ็ดอะไรบาดนี่ <laughs> เห็นหน้าลูกหน้าเมียแล้ว
ยอด ยอดเจี๊ย
เอาอลีแล้ว
เปิดแต่ห้าวทางไหนจัก ทางไป มันจักดอก
เนี่ยถ้าสิเข้าโรงงานน้ำตาลนี่เด้ สิฮอดทางดำแหละ
ฮะฮะ
สิฮอดทางดำข้างโรงงานน้ำตาลนี่เด้
ได้ยอดทางดำกระซุกออกมาทางดำแล้วแล้วมันสิไปมันมีไผไปบ่เกอบ่ไก่ไผสิไปหาเจ้า
บ่ว้าโตสุกคือสิเมื่อยเติบหนึ่งพุ่นแล้วเด้อซะ
เฮ้ยจักอยู่ตัวมาต้องเอาบ่เติมน้ำมันใส่ แล้วเพิ่นเชื่อ
บ่โอ้ย <laughs> เจ้าว่าหยัง ก็ลักถ่ายเอาเจ้าอยู่ใด
มันมี
เด้
สุกมาโลดตรงนี้ไผ
ฮะ
สุกสุกสุกมาโลดตรงนี้ไผไปอ่านได้ดอก
ไปยังจังบ่มีนะ
ฮะ
มันไกล
อ้าวบ่มีคน
มันไกลบ่
ได้ฮอดใส่
เอาข่าวงานน้ำตาลยังว่าอยู่
บ่แม่น
บ่แม่นวะ
ของ
เอาสัญญาณกับบ่มี <laughs> อยู่ไสเฮ้ยเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยอยู่หน้าอยู่หน้าข่อยอันนี้นะนี่นี่เจ้าตัวข่อยไก่เอ้ย
<laughs> ก็แกล้งเจ้าเลยดิก็เอาโทรศัพท์ถ่ายไว้อยู่เด็ดบ่ดี
ถ้าเบิ่งนี่ แม่ไหน
เออดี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  โอเคสำนี้แหละสำนี้แหละ ว้ายหยอกไม่ปุ้งตัวไม่ปุ้ง ตัวไม่ปุ้งเนาะเดี๋ยวนี้ก็มาฮอด ฮอดนาเพิ่นแล้วเนาะฮอดเดี๋ยวๆนาเพิ่นก็ได้ นี่เนาะของคุณกับเพิ่น คันนาตัวนั้นแหละโอ้โห ปุ้ยปู้เลยฮอดหัวพอ เนาะฮอดต้นม่วง นี่ก็นี่เนาะมีทางเลาะอยู่ โอเคไป ไปต่อได้แกล้งคนละ จื้ออยู่สันดอกว้าวได้มาฮอดแล้วเดี๋ยวนี้มาฮอดเถียงนาเพิ่นแล้วบ้านเถียงนาคือบ้านเพิ่นเด้อ
โอ้ยยังเห็นหลักอะไร
เจอละเจอคุณนายเขาแล้ว คุณนายปุ้งเขาแล้วเพิ่นมากับ
สวัสดี
จะมากับไผ
มาผู้เดียวข่อย
เอ๊ะคือว่ามีน้องซะ
อ้าวมาผู้เดียวลูกกับลูกข่อยเนาะข่อยซ้ำข่อยมาผู้เดียวแล้ว
เอ๊ะ
อืมหนาก็ทำแท้
ที่งามกว่าเก่าน่ะ
งามแล้วคนงามแล้ว
<laughs> ขาวเนาะว่าอยู่บ้านนี่จักสี่ห้ามื้อก็ดำแล้ว
แบบ เด้ รับไปลาดหลานแล้วอยู่ซิโน่ผู้อีแม่
ปิดกล้องให้ได้ไหม มาฮอดได้มาฮอดนะ
โดยบ่ไก่มาฮอดแล้วเนาะมาหาสาวฝนกับลูกเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะกาบ่มีอย่างไรเนาะ ถ่ายคลิป บ๊ายบาย